โปรตีนจากพืชกับนมวัว มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันยังไง ไปฟังกันครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า กลางห้องครัวที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินกับเครื่องปั่นเก่าๆ มาวินเกิร์ช นักโภชนาการแนวหน้าในแคลิฟอร์เนียกำลังทำในสิ่งที่นักเพาะกายทั่วโลกขำและเยาะเย้ยเขา เหมือนกับการเอาอาหารวัวมาทำสมูทตี้ เพราะว่าเขาเอาผงถั่วลันเตาใส่ลงเครื่องปั่น กดปุ่มเสียงเครื่องปั่นดังก้อง แต่เสียงในหัวของมาวินดังยิ่งกว่า เขาคิดว่าถ้าโปรตีนจากพืชย่อยง่ายกว่า ย่อยไวกว่า ไม่แพ้เหมือนนม แล้วทำไมเราถึงไม่กินมันแทนล่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของโปรตีนพืชแบบชง ที่ตอนนั้นไม่มีใครในวงการเพาะกายเชื่อเขาเลย และไม่มีใครคิดว่ามันจะโตจนมูลค่าทะลุ เก้าแสนล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่มาวินไม่สน เขาเชื่อว่าการสุขภาพดีไม่ควรต้องแลกด้วยการท้องอืด และเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าโปรตีนพืชให้กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ถ้าผสมมันอย่างถูกวิธี ตอนนั้นวงการยังคลั่งเวย์หรือโปรตีนที่มาจากนมวัว แต่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนเอเชียมีภาวะแพ้น้ำตาลแลคโตส เวย์จึงเป็นเหมือนกล้วยสุกทอดร้อนๆสำหรับคนเป็นเบาหวาน กินแล้วอร่อย แต่ตามมาด้วยอาการท้องเสีย บวม อักเสบ ลำไส้พังโดยไม่รู้ตัว แต่โปรตีนพืชไม่ใช่แค่เวย์สำหรับมังสวิรัติ มันคือสิ่งที่ย่อยง่ายกว่าถึง สอง เท่า ไม่มีแลคโตส มีใยอาหารที่เวย์ไม่มี และล่าสุดนักวิจัยพบว่าโปรตีนถั่วลันเตาบวกกับพืชอื่นๆ สามารถส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อพอๆกับเวย์คุณภาพสูง สิ่งที่น่าตกใจคือเราเคยหัวเราะมันในอดีต แต่ตอนนี้โปรตีนพืชกำลังครองโลก ทั้งในห้องฟิตเนสและในห้อง ไอ ซี ยู เพราะมันถูกใช้ฟื้นฟูร่างกายสำหรับคนไข้ที่แพ้นม แพ้กลูเตน แล้วถ้าใครกำลังมองหาโปรตีนพืชอยู่ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ homelife Plant-Based Protein Isolate ตัวนี้ carb ต่ำมากน้ำตาลศูนย์กรัม มีพืชถึง ห้า ชนิด ใครสนใจกดตะกร้าได้เลยฮะ